สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ท็อปไทด์เตรียมกระจายกำลังช่วยเหลือน้ำท่วมต่อเนื่อง
ผู้กำกับไทยเจ้ยอภิชาติพงศ์ส่งหนังเมมโมเรียลุ้นร่วมชิงออสการ์
ป่านนิชาพัฒน์ร่วมชมแฟชั่นโชว์ที่ปารีสใกล้ชิดจีซูโรเซ่แบล็คพิงค์
แบรนด์บลังแอนด์เอแคร์ของเจสสิก้าถูกฟ้องข้อหากู้เงินแล้วไม่จ่าย
จีซูชมแฟชั่นโชว์ดิออร์ส่วนโรเซ่ชมแฟชั่นโชว์แซงโลรอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับพบเจอหน้าพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับอยู่กับจีน่าแล้วก็ผมญี่ปุ่นที่นี่ Inside News Tonight นะฮะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วครับ
ใช่แล้วนะคะทักทายคุณผู้ชมทุกๆช่องทางเลยที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้นะคะไปเริ่มกันเลยนะคะที่ข่าวแรกของเรายังคงเกาะติดอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วมมีหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายนะคะแล้วก็มีคนบันเทิงยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือประชาชนหลายคนเลยล่ะค่ะ
ครับ
ยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับนักแสดงจิตอาสาบินบรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูล่าสุดนะคะมีโอกาสเจอทั้งคู่ซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าน้ำยังท่วมสูงชาวบ้านยังคงรอความช่วยเหลือซึ่งทีมงานนะคะก็จัดทำโรงครัวและแพ็คถุงยังชีพพร้อมกับนำเงินไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยและในบางพื้นที่นะคะต้องใช้เรือค่ะเนื่องจากไม่สามารถเดินเข้าไปได้และยังมีผู้ใจบุญบริจาคเรือหนึ่งลำเพื่อไปช่วยเหลือที่สำคัญนะคะทั้งคู่ยังเตือนบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรืออยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงให้เตรียมตัวยกของขึ้นที่สูงคาดว่าน้ำเนี่ยจะมาถึงในเมืองอย่างแน่นอนค่ะ
พรุ่งนี้ เมื่อคืนมาถึงตี 4จากสุโขทัยของเขามาถึงเที่ยงคืน <laughs> จาก นครสวรรค์แพ็คของต่อแล้วก็ นำสิ่งของที่พี่น้องประชาชนที่ขอร้องขอมาว่าเป็นอะไรมั่งอะไร
แล้วก็มารับเรือลำใหม่ด้วย
รับเรือมาจากโคลิเซียมด้วยมอบเรืออีกหนึ่งลำสุโขทัยตอนนี้หนักกว่าทุกปีนะครับบอกเลยว่าประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมาก็บอกปีที่แล้วว่าหนักแล้วปีนี้หนักกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วที่ผมไปช่วยเนี่ยใน ในตลาดหรือว่าในตัวเมืองของสุโขทัยเนี่ยน้ำยังไม่เข้าแต่ปีนี้โอ้โหน้ำเยอะมากแล้วรอบเวรแล้วรอบสุโขทัยเนี่ย มีอำเภอบ้านกล้วยที่ไม่สามารถคืออยู่ได้เลยถ้าสุโขทัยหนัก นครสวรรค์ที่เกิดภัยหนัก ผมว่ารอบๆบริเวณกรุงเทพมหานครหรือกรุงเทพมหานคร
สิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนะครับพวกนี้ก็คือน้ำมันก็จะไหลลงมาไหลลงมา
อยุธยา นนทบุรีตอนนี้ก็ปิ่มแล้วก็ท่วมแล้วตอนนี้
กรุงเทพเหรอคะกรุงเทพ
ผมว่าไม่รอด
เท่าปี 54ไหมคะคิดว่าตามคาดการณ์ของ
อาจจะนะ เพราะปีนี้น้ำมันเยอะมากทุกคนตกเราโอ้โหน้ำเยอะเยอะจริงๆครับอย่างที่ไปี
ม บางอำเภอบางจังหวัด น้ำมากกว่าปี54ปี54เขาแค่ครึ่งเอวแต่ปีนี้มิดหัว
ถ้าต้องแยกกันไปครับเพราะว่า
ต้องแยกกันฮะ
น้ำท่วมมันจะแยกจังหวัดเดียวจังหวัดเดียวไปกันได้แต่มันแยกไปหลายจังหวัดที่น้ำมันเข้ามาเพราะนั้นเราต้องแยกกันไปนะครับมูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยแยกไป3ทีมนะครับเราก็ได้เรือ2ลำนี่ได้เรือ2ลำอีกทีมได้เรือลำหนึ่งคือต้องแยกออกไปช่วยเหลือกันนะครับผม
แล้วต้องกระจายกันออกไป แล้วก็มีเครือข่ายพี่น้องเราด้วยอยู่ตามต่างจังหวัดต่างๆนะครับเครือข่ายของมูลที่ร่วมกตัญญู นำโดยหัวหน้าจังหวัดต่างๆที่เขาก็ดำเนินการเอาอาสาสมัครนี่ไปเตรียมช่วยในพื้นที่อยู่แล้ว
หรือว่าการช่วยเหลือน้อยนะเราก็ไปเสริมแล้วก็เอาจริงๆแล้วการไปทุกครั้งเนี่ยเราไม่ใช่ไปตัวเปล่านะ ไม่ใช่ไปถึงก็ช่วยเรามีทั้งข้าวสารอาหารแห้ง ผมเนี่ยจะไปจะมีปัจจัยก่อนละเพราะเรารู้ว่าสำคัญที่สุดคือปัจจัยด้วยแต่เขาไปเยี่ยมบ้านเนี่ยบ้านละ500บ้านละ 1,000 ถ้ามีคนป่วยมีคนแก่ก็บ้านละ 1,000 1,500 แล้วแต่
เงินพี่เอง
ครับเงินส่วนตัวผมเองจริงๆแล้วผมก็เปิดได้จริงๆนะแต่ผมไม่อยากจะให้มีดราม่าเกี่ยวกับเอาอีกแล้วเปิดแล้ว เพราะผมรู้ผมทำอะไร ผมรู้ว่าเรื่องความบริสุทธิ์ใจเรื่องความโปร่งใสหรือ เวรกรรมบาปกรรมเกี่ยวกับเรื่องพวกเงินบริจาคเนี่ยผมรู้เพราะนั้นผมก็เลยไม่เป็นไรหรอกถ้าเปิดไปเดี๋ยวก็คิดไม่อยากเป็นขี้ปากใครเพื่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทุกจังหวัดเลยนะฮะ
เตรียมตัว
เอาของที่มีค่าเนี่ยออกจากบ้านหรือว่าขึ้นที่สูง
จะได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ
เดี๋ยวบอกโหน้ำมาเนี่ยไม่ทันเลยเร็วมาก เราเตือนกันตั้งนานแล้วนะครับ
ซึ่งเห็นจากภาพนะคะหลายพื้นที่เนี่ยประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนมากจริงๆนะคะหลายหน่วยงานก็ต้องลงพื้นที่ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะแล้วก็
ครับ อืม
คือต้องบอกว่าบางคนเขาก็เป็นห่วงนะอย่างจังหวัดนนทบุรีนะคะใครที่มีบ้านอยู่ริมแม่น้ำตอนนี้เนี่ยน้ำมันปริ่มตลิ่งแล้วนะคะซึ่งก็
ครับ อืมใช่ใช่
ไม่รู้ด้วยว่าน้ำจะท่วมเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือขนของขึ้นที่สูงก่อนเนี่ยก็จะดีที่สุดเลยนะคะ
ครับ ถูกต้องเลยนะฮะก็ต้องเตรียมรับมือเอาไว้นะครับเพราะว่าน้ำก็มาได้ทุกเมื่อเลยทีเดียวนะฮะ จากการช่วยเหลือนะครับก็ยังมีคนบันเทิงหลายคนนะครับที่มีการลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านที่พื้นที่เลยนะฮะรวมถึงคุณก้อง ห้วยไร่แล้วก็คุณเปิ้ลคุณจูนด้วยแหละครับ ยังคงเกาะติดกับสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับที่ได้รับผลกระทบหนักจากพายุเตี้ยนหมู่ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับสถานการณ์ก็คลี่คลายแล้ว 13 จังหวัดด้วยกัน และยังมีพื้นที่ 17 จังหวัดครับโดยระดับน้ำลดลง 2 จังหวัดคือสุโขทัยแล้วก็พิษณุโลกสถานการณ์ระดับน้ำทรงตัว 10 จังหวัดครับ ในขณะที่ 5 จังหวัดระดับน้ำเพิ่มขึ้นได้แก่ชัยภูมินครราชสีมาลพบุรีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาครับช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับคนไทยก็ไม่ทิ้งกันเช่นเดียวกับครอบครัวคุณเปิ้ลนาครแล้วก็ภรรยาคุณจูนกัสมาได้ลงพื้นที่ตำบลวังจันทร์อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับฝ่าคลื่นน้ำท่วมขี่เจ็ตสกีช่วยชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนในขณะที่เรือเล็กไม่สามารถเข้าได้ครับซึ่งล่าสุดนะครับคุณจูนได้มีการอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมก่อนเดินทางออกจากพื้นที่ก็มีบางที่ลดลงนะครับบางที่เนี่ยยังน่าเป็นห่วงแต่ก็มีคุยกับทีมตลอดครับหลังจากนี้เตรียมลงพื้นที่ในจังหวัดอื่นๆต่อไปด้วย
สถานการณ์แบบเบื้องต้นก่อนที่พี่จะเดินทางกลับกรุงเทพอะค่ะสถานการณ์มันค่อนข้างดีขึ้นบ้างหรือยังคะพี่
บางที่ลดลงบางที่ยังไม่ดีขึ้นอย่างที่พี่ไป
อืม
โคกสำโรงอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นแอ่ง น้ำยังไม่ลด
อืม
มีแต่น้ำไหลลงมารวมกันแต่บางที่ลดลงคือพื้นที่มันไม่ได้แบบ
เท่ากันเนาะ
แล้วมันก็ใช่ใช่พี่เปิ้ลก็คุยกับ อะไรอะเขาเรียกอะไรหน่วยไอทีมเขาตลอดว่า เป็นยังไงบ้างแล้วที่อื่นเดี๋ยวจะได้ไปที่อยุธยาแน่เลยปทุมอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
ประมาณนี้
อืมก็คือ
ดูสถานการณ์แต่คิดว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ไปอีกเดี๋ยวไปอีกแน่นอนแต่น่าจะเป็นจังหวัดเพราะว่าตอนนี้น้ำมันไหลลงมาแล้วไง
ค่ะ
น่าจะไม่ได้ไปลพบุรีแหละแต่น่าจะไปจังหวัดอื่น
อีกหนึ่งคนที่ยังไม่หยุดการช่วยเหลือนะครับเดินหน้าลุยต่อสำหรับนักร้องลูกทุ่งคุณก้อง ห้วยไร่ครับยังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิโดยเจ้าตัวนะครับได้โพสต์ภาพน้ำท่วมพร้อมกับข้อความว่าจุดไหนที่ยังตกค้างต้องการข้าวกล่องน้ำดื่มยารักษาโรคหรืออยากขนย้ายผู้ป่วยรบกวนแจ้งพิกัดไปได้เลยตอนนี้มีทีมงานของไทยบ้านและเครื่องสีข้าว NPT Standby ที่โรบินสันต้องการอาหารและน้ำดื่มก็สามารถไปหยิบได้เลยพี่น้องกู้ภัยสามารถมาเช็คพิกัดที่ตัวเองอยู่ใกล้แล้วเข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามคอมเมนต์ได้เลยน้ำลดแล้วจะเหลือก็ยังคงเป็นการเยียวยาทั้งทรัพย์สินแล้วก็จิตใจของผู้ประสบภัยครับผมเป็นกำลังใจให้และอยู่เคียงข้างพี่น้องเสมอรัก ต้องบอกว่าเคสของคุณเปิ้ลคุณจูนนะครับคือตอนแรกเนี่ยขับรถไปก่อนนะแล้วพอน้ำมันเริ่มเยอะขึ้นนะครับถนนคือขาดไปเลยก็เลยต้องใช้สกีเนี่ย4ลำขับเข้าไปแล้วก็บอกว่าเข้าไปช่วยเนี่ยไปช่วยคนท้องแก่9เดือนก่อนที่เขาบอกว่ามันใกล้จะคลอดแล้วนะฮะก็เลยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วพี่จูนกับพี่เปิ้ลเนี่ยก็อยากจะอยู่ต่อนานกว่านี้นะคะแต่ว่าต้องรีบกลับกรุงเทพนึกว่าเพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกชายอย่างน้องออกูนั่นเองนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็วางแผนที่จะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะยังคงอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วมนะคะพี่ท็อปดารณีนุชค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะคะที่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าวของเราด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเลยล่ะค่ะ
ครับ อืม ครับ
กับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันนะคะทะลักเข้าท่วมนาข้าวบ้านเรือนชาวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายค่ะและยังคงน่าเป็นห่วงมีหลายพื้นที่ที่รับความเดือดร้อนและยังขาดความช่วยเหลือด้านสาวใจบุญอย่างพี่ท็อปดารณีนุชนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยเหลือมาตลอด
ของ
ทั้งในส่วนของผู้ที่เดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 รวมถึงน้ำท่วมในหลายๆพื้นที่นะคะโดยการบริจาคเงินสิ่งของจำเป็นต่างๆให้กับทางทีมงานพี่ฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
เท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะ ส่งไปให้ ที่ คนบนดอย
ล่าสุดนะคะพี่ท็อปก็เผยถึงความรู้สึกด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือหลังเห็นภาพจากเพื่อนสาวอย่างพี่เหมียวปวันรัตน์บอกถึงความลำบากในอำเภอในจังหวัดโคราชนะคะนครราชสีมานั่นเองคอนบุรีเสริงสางด่านขุนทดที่เจ้าหน้าที่นั้นลงพื้นที่ช่วยเหลือเจอกับเหตุเรือล่มเข้าไปอีกค่ะจึงชวนร่วมกันซื้อเสื้อชูชีพให้กับเจ้าหน้าที่นอกจากนี้นะคะในส่วนของตนเองก็ได้เตรียมส่งถุงปันสุขนะคะเป็นสิ่งของจำเป็นไม่ว่าจะเป็นนมเด็กเสื้อผ้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนดอยอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
ก็
และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ของปันสุขเท่าที่ตอนนี้ ตัวมีเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะส่งไปให้เขาก่อน นมเด็กอะไรต่างๆ
อันนี้อยู่ที่อุ้มผางจังหวัดตากนะคะ พอดีว่าพวกคนที่บนดอยอะค่ะน้ำป่ามันหลากแล้วก็มันก็ดินแลนสไลด์อะเนาะดินถล่มอะค่ะบางคนบ้านก็น้ำท่วมมิดหลังคาเอาของอะไรออกมาไม่ได้เขาก็มีเสื้อผ้าติดตัวมาชุดเดียวแล้วก็ส่งทั้งเสื้อผ้าแล้วเมื่อกี้โทรไปถามเขาว่า
โอ้
ค่ะ
พวกของอุปโภคบริโภคเอาไหมเขาบอกเอาพี่ก็เลย เอาของที่ตอนแรกเตรียมไว้จะทำแบบที่เราก็จะเตรียมเรามีอยู่ไว้ทำถุงปันสุขก็เอาให้เขาไปก่อนทางอุ้มผางเนี่ยหนึ่งมันเข้ายากพออยู่แล้วสองมาเจออย่างเงี้ยเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องอะไรมันยิ่งยากกว่าคนบนพื้นราบที่ว่าน้ำเป็นหลากแต่ว่าชาวดอยเนี่ยเขาจะหนักกว่าตรงที่ของลักษณะของเขาเนี่ยน้ำเนี่ยมันมาเร็วมันกวาดล้างแบบชนิดเราตั้งตัวไม่ติดสิ่งของจำเป็นที่ว่าตอนนี้กำลังจะใกล้หน้าหนาวแล้วนะคะถ้าจะดีก็บริจาคเป็นผ้าเช็ดตัวผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะได้ใช้ประโยชน์เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เสื้อผ้าเก่าอ่ะอาจจะง่ายต่อคนที่จะหยิบใกล้ตัวแล้วก็เอาส่งไปแต่ว่าของพวกนี้บางทีมันอาจจะหายากกว่าฝันดีฝันเด่นก็ออกไป8
อาใช่ค่ะ
วันแล้วนะแต่พวกนั้นที่จะส่งเงินไปช่วยแต่
ค่ะ
ช่วยเพราะว่าเขาจะดึกเขาจะมีค่าน้ำมันรถค่าน้ำมันเรือจิตอาสาเขา30
ค่ะ
คนก็ต้องกินอาหารนะคะเล็กใหญ่มันก็ควักเงินส่วนตัวเพราะเขาไม่ได้เป็นมูลนิธิแล้วเขาก็ไม่รับด้วยแต่ละพื้นที่มันความช่วยเหลือต่างกันนะคะการอพยพคนออกจากที่น้ำสูงมาเนี่ย
อืม ค่ะ
จำเป็นถ้าไม่มีเรือไม่มีผู้จิตอาสาอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากหรืออย่างของพี่เหมียวที่เราช่วยกันเนี่ยที่ช่วยกันโปรโมทก็คือ ตอนนี้มันท่วมหนักเพราะนั้นน่ะเจ้าหน้าที่ของทางตชด.เองก็ดีของทางพวกผู้พิทักษ์ป่าก็ออกมาช่วยชาวบ้านกันลำบากช่วยกันเหมือนเขาก็ไม่มีเสื้อชูชีพอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี่เหมียวเนาะสงสารนางก็เรือล่มกันนางก็ช่วยกันอะไรกันแบบเห็นแล้วก็อเนจอนาถ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งไปช่วยอะไรเงี้ยส่งตังไปแล้วก็
ค่ะ โอ้
ทางนั้นเขาก็จะจัดซื้อเสื้อชูชีพแล้วก็รีบช่วย ให้เจ้าหน้าที่เขาได้มีเสื้อเพื่อจะได้ไปช่วยคนอื่นต่อก็สงสารแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คนก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงอะพายุมันมาแล้วเราก็ ยังไงก็เป็นอย่างเงี้ยก็ต้องช่วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะค่ะ
ค่ะดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ